สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ มีโอกาสพิเศษนะครับที่ อยากจะลองใช้ โหมดถอยอัตโนมัติ ใน Honda Accord Hybrid Tech รุ่น Generation ที่ 10 นะครับ รุ่นนี้จะมีถอยอัตโนมัติให้นะครับ แต่ว่า ผมก็ไม่เคยลองใช้นะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ มัน work ไหมนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องกดตัวนี้หน่อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว เปิดกล้อง รอบคันนะครับ เมื่อเรากดปุ๊บนะครับ ก็ให้เรากดตัว P นะฮะ แล้วก็เราเดินหาช่องเลนนะครับ เดินหาเลนที่จะจอดนะครับ สมมุติที่เราเข้าปั๊มน้ำมันเนี่ยฮะมันจะมี เส้นประ นะฮะ ปล่อยให้รถมันหานะครับ ปล่อยให้รถหา มันจะหา มันเจอแล้วครับ นะฮะมันเจอแล้ว มันเจอ ช่องจอดนะครับ ด้านนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ขับไปนิดนึงก่อน โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเค อันนี้มันเจอแล้วนะครับ มันเจอ ตรงนี้นะครับ มันเจอช่องที่จะถอยจอดได้ตรงนี้ว่างนะครับ ก็ให้เรากดเริ่มต้นนะครับ ถอยไปทางขวานี่ครับ กดตรงนี้ดู ตัวหน้าจอบอกว่าขับรถไปยังกรอบสีฟ้านะฮะ โดยที่มือของเรา ไม่ต้องจับพวงมาลัยนะครับ แค่ปล่อยเบรกลองดูนะว่ามันเป็นไงบ้าง อันนี้มันไปเองนะครับ ไปเอง มันบอกให้จอดแล้วก็หยุด โดยเหยียบเบรกนะครับ ดูที่หน้าจอหน้าจอบอกว่า เปลี่ยนเกียร์ไปยังตำแหน่ง R ก็คือ ให้เรา เข้าไปยังเกียร์ถอยนะครับ เข้าถอยปุ๊บ มันบอกให้ขับ รถถอยไปยังกรอบสีฟ้า ซึ่งเราเองไม่ต้องเลี้ยวพวงมาลัยนะครับ ปล่อยให้มัน เราแค่แตะเบรกนิดหน่อยนะครับ ให้มันค่อยๆถอยนะฮะพวงมาลัยจะทำงานเอง ดูว่ามันจอดตรงไหมนะครับ เนี่ยพวงมาลัยจะทำงานเอง มันบอกให้หยุดรถโอเค แล้วก็หน้าจอก็บอกว่าเปลี่ยนตำแหน่งไปยังเกียร์ D แล้วก็เปลี่ยนไปยังเกียร์ D แล้ว แค่แตะเบรกนะครับปล่อยเบรกนะครับ มันจะขับไปยัง เส้นสีฟ้า มันบอกให้หยุด บอกให้หยุดแล้วก็เบรกเสร็จปุ๊บ เข้าตำแหน่งไปยังเกียร์ R เข้าเกียร์ถอยอีกทีหนึ่ง แล้วก็ปล่อยเบรก ปล่อยให้รถมันถอยเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ รถมันจะถอยเอง เราแค่แตะเบรกนะครับ ไม่ต้องทำอะไร มันบอกให้หยุดรถ หยุดรถ ระบบช่วยจอดรถทำงานสมบูรณ์นะครับ ก็คือ ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก็ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองลงไปดูนะครับ ดูว่า มันจอดตรงไหมนะครับ ใช้ระบบ ออปชั่นของรถนะครับ สมองกลของไอ้รถ Honda ตัวเนี้ย มันจอดมา จะเข้าไหม จะเข้าล็อกแบบพอดีไหม ลองดู อ๋อ ถือว่าโอเคนะครับ โอเคเลย เนี่ยฮะมันจอด ถือว่าจอดอยู่ในเลนอยู่นะครับ อยู่ในช่องของเราอยู่นะครับ ไม่ได้ไปเบียดในช่องอื่นนะครับ โอเคครับผม อันนี้แค่ลองนะครับ มันยุ่งยากนะครับ ผมว่าโหมดไอตัวช่วยจอดอัตโนมัติเนี่ยมันใช้สำหรับคนที่ขับรถไม่เป็นนะ สำหรับเราคงไม่อยากใช้หรอกครับเพราะมันเสียเวลาต้องมาเข้าเกียร์ให้มันหลายรอบนะครับ โดยปกติแล้วเราไม่มีเวลาขนาดนั้นนะครับ เราก็ถ้าคนที่ขับรถเก่งก็คือถอยทีเดียว ถอยด้วยความสามารถตัวเองนะดีสุดนะครับ